ร้านยำของเราที่มันไม่เหมือนใครคืออะไรคะ
ค่ะของเรานะคะก็จะมีน้ำยำสูตรพิเศษเลยค่ะ ชื่อเหมือนร้านเลยก็คือเป็นน้ำยำสูตรอีเปีย
อืม
ค่ะ เริ่มแรกเราคิดน้ำยำสูตรอีเปียขึ้นมาคือเราใส่กะปิเข้าไป ให้มันหอมให้มันนัวกับปลาร้ามากขึ้นไปอีก แล้วเราก็ไม่หยุดแค่น้ำยำอีเปียค่ะ เราก็มีการ inspire มาอีกก็คือน้ำยำใหม่เป็นน้ำยำข้าวคั่วค่ะ inspire มาจากลาบน้ำตก เพราะฉะนั้นจุดเด่นเนี่ยก็คือนอกจากจะเป็นน้ำยำก็จะมีเรื่องวัตถุดิบ ที่เราคัดสรรเลยจากทั่วโลกเลยค่ะ
ค่ะ
แซลมอนก็ต้องเป็นแซลมอนจากนอร์เวย์สดส่งตรงมาเลยอย่างเงี้ยค่ะปลาหมึกไซส์ใหญ่ๆ
ค่ะ
ปูไซส์ใหญ่ ๆ ค่ะ
อ่าคราวนี้เขาบอกว่าจุดเด่นที่ไม่เหมือนใครอีกอย่างนึงก็คือใช้มันแก้วกับสายบัวมาเป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ยำเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่คือเริ่มแรกนะตอนนั้นพอเราเริ่มทำกันเนี่ยเราก็คิดว่าเออเราจะทำยังไงให้เราดูแตกต่าง
ค่ะ
อืม
แล้วแบบพอเอามันแก้วมาทำปรากฏว่ามันมัน juicy มัน refreshing มันทำให้เวลาเราทานยำอะไรก็แล้วแต่แล้วมันแบบช่วยล้างปากอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีความหวานกับความกรอบเนาะ
ใช่ ใส่บัวก็เช่นกัน ช่วงนี้นะคะจะบอกว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเอออยากนั่งทานที่บ้านยังไม่อยากมาร้านจริงๆ เรามี Delivery นะคะสามารถเข้ามาที่เพจอีเปียได้เลยนะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ อืม
ไลน์ แอดนะคะ ก็คือแอดอีเปียยำสามย่านแล้วก็แอดอีเปียยำรัชดา
หรือหรือจริงๆแล้วพี่ว่าโทรศัพท์สายตรงเลยก็ได้นะคะอย่างที่รัชดาก็คือเอ่อศูนย์สองนะคะเอ่อสามศูนย์หนึ่ง
Y A N ได้ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะแล้วก็ที่เอ่อบรรทัดทองที่สามย่านนะคะก็คือศูนย์สองนะคะศูนย์เจ็ดเจ็ด
ค่ะ สามย่าน ค่ะ
แปดสามสองเก้าค่ะ
สงสัยมากๆเลยว่าส้มตำกับยำร้านเนี้ยทำไมที่เขาบอกว่าส้มตำใส่คาราเมลมันเป็นยังไง
ก็คือน้ำปลาร้าสูตรเฉพาะของร้านนะครับ มันจะเป็นแบบความข้นเหมือนคาราเมลเลย เพราะว่าเขาจะมีกระบวนการของเขาก็คือทำให้น้ำอ่ะที่มันอยู่ในปลาร้าอย่างเงี้ยหรือว่าน้ำที่อยู่ในส่วนประกอบต่างๆ ออกไปให้หมด ฉะนั้นคือน้ำส้มตำของร้านเอ็กเนี่ยต่อให้แช่แข็งเนี้ยมันก็จะไม่แข็งมันจะกลายเป็นภาวะหนืดนะครับ
อ๋อเหรอแต่แต่แต่ไม่ได้ใส่คาราเมล
โอ้
ไม่ได้ใส่
แต่มันเหมือน
เหมือนที่เราเอาน้ำตาลมาเคี่ยวเป็น caramelize ครับเหมือนเราทำขนมอะครับ
และอันนี้คือชิมไปแล้วบอกตรง ไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้มันเป็นมาม่าดิบ
ใช่ครับเป็นมาม่าดิบ
ดิบ
มาม่าดิบก็คือ
แปลว่ายังแข็งๆอยู่เหรอ
ยังแข็งๆอยู่แล้วเขาก็เอามาตำ
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อ่าเรียกว่าตำไวๆครับไวๆหมูยอ
อ๋อ เรียกว่าตำไว
ใช่ texture มันก็จะแบบกรุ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 บ
ๆอ๋อเหรอ
แต่ปลาร้าเขาดีจริงพี่อ่าน
ใช่
แล้วเผ็ดโลกแตกจริงไหม
ไม่เผ็ด
แต่อย่างนี้พี่อ่านทานได้นะครับอันนี้ไม่เผ็ดมากตำผลไม้
อันนี้คือส้มตำผลไม้
อันนี้เป็นตำมะยงชิดครับคือที่ร้าน
อันนี้ก็เป็นฤดูกาลสิ
เป็นฤดูกาลครับ
อันนี้ก็เป็นขนมจีนตำหอยแครง
อันนี้ก็อร่อย
ต้องทานกับชะอมด้วยนะครับแนมกัน
คือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่ชอบอาหารอีสานและยำอ่ะจึงต้องไปกินร้านนี้เพราะว่ามันคือความอร่อยเลย
เอาย้ำอีกทีร้านอยู่ที่ไหนเปิดวันไหนปิดวันไหนกี่โมงอย่างไร
ร้านแซ่บสุดซอย by ดิวแซ่บนะคะเปิดอยู่ที่อุดมสุขวอล์กนะครับเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มทุกวันนะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์นะครับแซ่บสุดซอย บี เค เค Facebook แล้วก็ Instagram นะครับแซ่บสุดซอย บี เค เค เหมือนกันครับ
เอาไว้สีให้เผ็ด